นะคะ
นั้นน้องๆกลุ่มนี้เขามีวิธีคิดเลขที่เก่งมากเผื่อคุณจะเอาเทคนิคเขามาใช้บ้างนะ
ค่ะ ยังไงยังไง อ่าอยากรู้
อ่ะไปติดตามครับ
ค่ะ
เซตศูนย์ แปด บวกหนึ่ง ลบสอง ลบห้า ตอบครับ อ่าเขียนลงไปครับ
อืม
อ่า
ฮะ
แปด
ได้ไหมคุณปุ้มได้ไหมอ่ะแปด
เดี๋ยวนะ ไม่
ยังไง
ไม่ทันเลยลูก
ทำตามไหม
ยังไงเนี่ย
ทำตามหน่อยไหม
นี่ดูล่ามภาษามือของเราเจอภาษามือของน้องเข้าไปคุณศักดาคุณเป็นยังไงคะ
อ่า นี่
คุณทันไหมคะคุณศักดา
อันนี้เป็นการเรียนคณิตศาสตร์แบบจินตคณิตหรือคณิตคิดเร็วนะฮะเป็นการคิดเลขโดยใช้จินตภาพนะฮะก็คือใช้ภาพถูกต้องไหมครับแล้วก็ต้องใช้ความนิ่งของสมาธิค่อนข้างสูงนะครับก็แต่ละคนก็มีเทคนิคในการใช้นิ้วมาช่วย
เออ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับก็คือช่วยได้ดีด้วยแหละเป็นเทคนิคที่ไม่ค่อยเห็นนะครับแถมจะได้คำตอบที่รวดเร็วอีกด้วยนะครับคุณครูที่สอนอยู่เขาก็บันทึกภาพนี้เอาไว้นะครับขนาดออสอนคณิตศาสตร์ให้กับน้องๆอนุบาลสามนะครับย้ำว่าอนุบาลสามนะฮะ
อืม โอ้โห
ถือว่าคิดเลขได้เร็วมากๆนะครับเร็วกว่าป้าปุ้ม
ค่ะ จริง
ถูกไหมฮะเร็วกว่าป้าปุ้มหน่อย
ป้าเร็วสองวันลูกป้าเร็วอยู่สองวัน
ป้าเร็ววันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกนะฮะชื่นชมทั้งคุณครูแล้วก็น้องๆด้วยนะครับนี่ก็มีวิธีการสอนให้เด็กเข้าใจ
โอ้ อืม
เรื่องของการคิดเลขแบบไม่เครียดด้วยนะครับโตไปนี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นนักคิดเลขเร็วไม่ใช่เฉพาะแค่วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกนะฮะเหมือนป้าปุ้มนะฮะน่าจะทุกวันเลย
ค่ะ ดีแล้วลูกดีแล้วเออชื่นชมนะคะ
นะครับ คณิตคิดเร็ว
คณิต